สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ลองมาเจาะลึกเรื่องราวเรื่องหนึ่งกันนะครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าขนลุกเลย
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้มาจากแหล่งข้อมูลที่คุณผู้ฟังอาจจะเคยผ่านตามาบ้างนะคะ ชื่อเรื่องว่า Spirit Radio
ใช่ครับ Spirit Radio ว่าด้วยของเก่าแก่ชิ้นหนึ่งที่แบบว่า มีพลังลึกลับ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อครอบครัวหนึ่ง ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่มาเล่าเรื่องให้ฟังเฉยๆเนาะแต่จะมาลองสกัดแก่นสำคัญหรือประเด็นที่มันซ่อนอยู่ข้างใน
ครับ ลองมาดูกันว่าเรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับ ธรรมชาติของคนเรา ความโลภหรือว่าผลที่ตามมาอะไรแบบนี้
มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องมันเริ่มจากตัวผู้เล่าเรื่องก่อน เขาทำงานในร้านรับจำนำของครอบครัวมา เกือบทั้งชีวิตแล้วล่ะ
ค่ะ เป็นธุรกิจครอบครัว
ใช่ครับ แล้วเขาก็เล่าถึงความผูกพันกับคุณปู่ของเขา แล้วก็มีวิทยุโบราณอยู่เครื่องหนึ่งที่ปู่เก็บไว้
วิทยุโบราณนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
คือมันดูเหมือนพังแล้วนะครับ ไม่เคยส่งเสียงอะไรเลย แต่ปู่ก็บอกแค่ว่ามันพิเศษน่ะ แล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังยาวนาน
อ๋อ ปู่เป็นคนเล่าเรื่องนี้ต่อให้ฟังเหรอคะ
ครับ ปู่ก็เล่าย้อนไปเลย สมัยที่ปู่ยังหนุ่มๆอยู่
การปูเรื่องแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันสร้างความรู้สึกแบบลึกลับกับของที่ดูธรรมดา แล้วก็โยงปัจจุบันกับอดีตได้ดี
ใช่ๆ แล้วการที่ปู่เป็นคนเล่าเองเนี่ย มันทำให้เราเหมือนได้ฟังจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริง
ค่ะ แล้วปู่เล่าย้อนไปถึงช่วงไหนคะ
ๆ ปู่เล่าย้อนไปถึงช่วงทศวรรษ 1960 ที่ชิคาโกนู่นเลยครับ คือพ่อของปู่หรือก็คือทวดของผู้เล่าเรื่องเนี่ย ชื่อไบรอัน เขาเปิดร้านรับจำนำ
อ๋อ ร้านรับจำนำในยุคนั้น
ครับ เปิดหลังจากที่ภรรยาเสียไป แล้วก็อาศัยอยู่กับลูกชายสองคน ก็คือตัวปู่เองกับน้องชายชื่อเทอรี่
เทอรี่นี่ก็คือลุงทวดของผู้เล่าเรื่องสินะคะ
ใช่ครับ ลุงทวดเทอรี่ แล้วก็มียายทวดอีกคนที่ป่วยเป็นสมองเสื่อม อาศัยอยู่ด้วยกันเหนือร้านนั่นแหละ
ครอบครัวใหญ่เหมือนกันนะคะ อยู่กันในร้าน
ครับ ตัวทวดไบรอันเนี่ย เขาจะเป็นคนแบบเน้นซื้อของชัวร์ๆขายง่ายๆ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมืออะไรพวกนี้
แต่เหมือนจะมีอีกคนที่มีบทบาทสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ก็คือลุงทวดเทอรี่ น้องชายทวดไบรอันเนี่ยแหละ คนนี้แหละตัวละครสำคัญเลย
เขาเป็นคนยังไงเหรอคะ
นิสัยแกเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาเลยครับ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย ชอบเสี่ยง ชอบซื้อของแปลก ๆ ที่มันขายยาก
อย่างเช่นอะไรบ้างคะของแปลกๆเนี่ย
ๆ ก็มีตั้งแต่อุปกรณ์ประกอบฉากหนังปลอมๆ หรือแบบเครื่องเพชรที่ถูกขโมยมา แต่ดันได้รางวัลนำจับอะไรทำนองนั้น
โห ฟังดูเป็นคนไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ บุคลิกแบบนี้เหมือนเป็นเชื้อไฟเลยนะคะ
ใช่ครับ รอวันเจอสิ่งเร้าที่เหมาะสม แล้วมันก็มาถึงจริงๆ
มาถึงยังไงคะ
ก็ตอนที่ทวดไบรอันป่วยหนักเป็นสัปดาห์เลย เทอร์รี่ก็เลยต้องดูแลร้านแทน พอทวดไบรอันหายป่วยกลับมา
ค่ะ กลับมาเจออะไรคะ
กลับมาก็เจอวิทยุเยอรมันโบราณเครื่องเบ้อเริ่มเลย ตั้งอยู่ในร้าน หน้าตาแบบ เหมือนในห้องทดลองของแฟรงเกนสไตน์อะไรแบบนั้นเลย
โห นึกภาพตามเลยค่ะ ตู้ไม้สีเข้มๆ หน้าปัดเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลย ตอนแรกทวดไบรอันก็ชมนะว่า เออ ซื้อของดีนี่ ขายง่ายแน่
อ้าว แต่เหมือนจะผิดคาด
ผิดคาดครับ เพราะเทอร์รี่บอกว่ามันไม่ใช่วิทยุธรรมดา มันคือวิทยุวิญญาณ
วิทยุวิญญาณ ตรงนี้สินะคะที่เรื่องมันเริ่มเข้มข้นขึ้น
ครับ แล้วก็มีประเด็นเรื่องราคาอีก ทวดไบรอันตั้งงบไว้แค่ 100 ดอลลาร์ แต่เทอร์รี่ไปซื้อมาตั้ง 500 กว่าๆเกือบ 550 ดอลลาร์
เกินงบไปเยอะเลยโทษไบรอันคงโกรธน่าดู
โกรธมากครับ แต่เรื่องที่มาของวิทยุนี่สิที่มันน่าสนใจกว่า ปู่เล่าให้ฟังต่อ เพราะปู่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ค่ะ เล่าว่ายังไงบ้างคะ
คือมีชายคนหนึ่งดูเหมือนเป็นชาวเยอรมัน ตาเป็นตาแก้ว มาเสนอขายในวันฝนตก
บรรยากาศดูขลังๆนะคะ วันฝนตกกับของลึกลับ
ใช่ครับ แล้วเขาก็สาธิตให้ดูด้วยนะ กรีดเลือดตัวเองหยดลงบนชามคริสตัลที่อยู่บนวิทยุ
กรีดเลือดเลยเหรอคะ
ครับ แล้วหินในชามมันก็เรืองแสงขึ้นมา แล้ววิทยุก็ทำงาน
โห แล้วมันทำอะไรได้คะ
มันทำนายผลเบสบอลครับ ทำนายว่าทีมฟิลลี่ส์จะชนะคับส์9-7 แล้วผลออกมาก็ตรงเป๊ะ
แม่นขนาดนั้นเลย เทอร์รี่ก็เลยซื้อเลยสิคะ
ใช่ครับ เทอร์รี่นี่ตาลุกวาวเลย ต่อราคาจนได้ที่ 550 ดอลลาร์ แล้วก็ซื้อมาเลย ถึงจะเกินงบก็ยอมเพราะเชื่อว่าจะเอาเงินมาคืนได้
แล้วเขาก็เริ่มใช้มันหาเงินจริงๆเหรอคะ
เริ่มเลยครับ เอาไปถามผลพนันนู่นนี่ แล้วก็เอาเงินมาคืนร้านส่วนหนึ่งนะ ประมาณ 200 ดอลลาร์ แต่ที่เก็บไว้เองน่าจะเยอะกว่านั้น
แล้วทวดไบรอันล่ะคะ เชื่อเรื่องนี้ไหม
ตอนแรกก็คงไม่เชื่อเรื่องผีสางหรอกครับ แต่พอเป็นเรื่องเงินที่มันพิสูจน์ได้เนี่ย
อ่า
ก็น่าคิดนะครับ
เขาก็เลยลองเองเลยค่ะ กรีดเลือดตัวเองบ้าง ลองถามผลแข่งสุนัขดู
แล้วผลเป็นยังไงคะ
วิทยุก็บอกว่า Mama's Boy จะชนะ ทวดไบรอันก็เลยให้เทอร์รี่เอาเงินไปแทงเลย ปรากฏว่า
ชนะจริง ๆ
ชนะจริง ๆ ครับ Mama's Boy ชนะจริง ๆ
โอ้โห หลังจากนั้นชีวิตก็เปลี่ยนเลยสิคะ เปลี่ยนเลยครับ ครอบครัวก็เริ่มรวยขึ้น ร้านค้าก็ขายดีขึ้น ซื้อของดีๆเข้าร้าน ชีวิตดีขึ้นเยอะ แต่ มันก็เหมือนมีด้านมืดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มันเหมือนการทำสัญญากับอะไรบางอย่าง ที่ให้ผลประโยชน์แต่ก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ
ถูกต้องเลยครับ แม้ทวดไบรอันจะพยายามแบบรักษาระยะห่างนะ ใช้เลือดตัวเองน้อยครั้ง แต่เขาก็ได้ประโยชน์จากมันอยู่ดี
แต่คนที่ไม่รักษาระยะห่างเลยคือลุงทวดเทอรี่สินะคะ
ใช่ครับ คนนี้คือถลำลึกไปเลย เสพติดการใช้วิทยุมาก ถามผลมวย แทงม้า กีฬาสารพัดเลย เพื่อเอาเงินอย่างเดียว
แล้วพฤติกรรมเขาก็เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
น่ากลัวมากครับ จะแค่กรีดนิ้ว กลายเป็นกรีดฝ่ามือ กรีดแขน ทำร้ายตัวเองมากขึ้นเรื่อย
ทำไมต้องทำขนาดนั้นคะ
ๆ เขาเชื่อว่าเลือดเยอะๆน่ะจะให้ผลดีกว่า หรือบางทีก็ได้ยินเสียงบรรยายสดการแข่งขันจากวิทยุเลย
โห อันนี้มันเหมือนการเสพติดจริงๆนะคะ ที่ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลเท่าเดิมหรือมากขึ้น
ใช่เลยครับ ไม่ต่างจากติดยาเลย แค่เปลี่ยนเป็นเลือดกับพลังลึกลับ แล้วมันก็พีคขึ้นไปอีก
พีคยังไงคะ
เขาเริ่มหมกมุ่นกับความตายของตัวเองครับ
ความตายหมายถึงยังไงคะ
มีคืนหนึ่งเขาเมา แล้วก็ลงไปที่วิทยุถามมันดื้อๆเลยว่า ฉันจะตายเมื่อไหร่
ถามคำถามแบบนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แล้วเขาก็กรีดนิ้วเพิ่ม กรีดฝ่ามือเกือบถึงข้อมือ เลือดออกเยอะมาก แต่วิทยุก็เงียบไม่ตอบ
น่ากลัวจังค่ะ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
พ่อกับปู่ต้องเข้ามาห้ามไว้ครับ มันแสดงให้เห็นว่าเขาถูกครอบงำไปหมดแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้ว แต่เป็นเรื่องอยากควบคุมโชคชะตา อยากรู้อนาคตตัวเอง
เป็นคำถามที่อันตรายมากจริง ๆ ค่ะ การที่วิทยุไม่ตอบเนี่ยอาจจะเป็นกับดักหรือเปล่าคะ
ผมก็คิดแบบนั้นครับ อาจจะล่อให้เทอรี่ต้องทำอะไรที่มันมากกว่าการให้เลือดตัวเอง ทวดไบรอันก็พยายามซ่อนวิทยุนะ แต่เทอรี่ก็หาเจอทุกที เหมือนมีอะไรดึงดูดเข้าหากัน
พฤติกรรมช่วงหลังของเทอรี่ที่ว่าแปลกๆ ไม่ดูแลตัวเองมีกลิ่นแปลกๆ นี้มันเป็นสัญญาณอันตรายชัดๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ มันบอกเลยว่าสติเขากำลังจะหลุดแล้ว แล้วโศกนาฏกรรมมันก็ใกล้เข้ามาเต็มที
แล้ววันนั้นก็มาถึง
มาถึงครับ เป็นวันฝนตกหนักอีกแล้ว ทวดไบรอันกับปูออกไปรับซื้อของนอกร้าน เป็นตู้โบราณสมัยสงครามกลางเมือง
ค่ะ แล้วฝากใครดูแลยายทวดคะ
ฝากเทอรี่นี่แหละครับ ดูแลยายทวดที่ป่วยสมองเสื่อมอยู่ชั้นบน ซึ่งเทอรี่ช่วงนั้นก็อาการไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
พ่อกับปูกลับมาก็เจอภาพที่แบบสยองมาก เทอรี่นั่งโยกตัวอยู่หน้าวิทยุ วิทยุเรืองแสงอยู่ มือเปื้อนเลือดข้นคลักไปหมด
แล้ววิทยุล่ะคะ
วิทยุมันพูดซ้ำๆว่า วันนี้ วันนี้ ภาษาอังกฤษคือ today is today
เหมือนเป็นคำตอบที่เทอรี่ต้องการ แต่แลกไว้ด้วยอะไรคะ
ชามคริสตัลบนวิทยุนะครับ มันเต็มไปด้วยเลือดข้นๆ ปริมาณแบบเยอะมากไม่ใช่แค่กรีดนิ้วหรือกรีดฝ่ามือแล้ว
แล้ว แล้วเลือดนั่นมาจากไหนคะ
ทวดไบรอันถามหาแม่ครับ ถามหายายทวด เทอรี่ก็สารภาพออกมา
สารภาพว่าอะไรคะ
สารภาพว่าวิทยุมันบอกว่าถ้าอยากรู้คำตอบเรื่องวันตาย ต้องสังเวยสิ่งสำคัญที่รัก
สังเวยสิ่งสำคัญที่รัก
ใช่ครับ แล้วเลือดคนอื่นมันไม่พอ ต้องเป็นแม่เท่านั้น แม่ของตัวเอง
โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มันโหดร้ายเกินไป
ทวดไบรอันนี่คือโกรธจนขาดสติไปเลย พุ่งเข้าไปบีบคอเทอรี่จนตายคาที่ตรงนั้นเลย
เป็นโศกนาฏกรรมซ้อนโศกนาฏกรรมจริงๆค่ะ ความรุนแรงมันลุกลามไปหมด
ใช่ครับ มันไม่ได้จบแค่ยายทวด แต่ลามมาถึงพี่น้องฆ่ากันเอง
เป็นจุดจบที่น่าเศร้ามาก แต่ก็พอเข้าใจได้ในสถานการณ์นั้นนะคะ ความกดดัน ความรู้สึกผิด โกรธแค้น มันคงระเบิดออกมา
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ ทวดไบรอันทำยังไงต่อกับวิทยุ เขาตั้งใจจะทำลายมันทิ้งเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ตั้งใจจะทำลาย แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้
เอ้าทำไมล่ะครับ ทั้งที่มันเป็นต้นเหตุทั้งหมด
อันนี้น่าคิดนะคะ ในเรื่องไม่ได้บอกชัดเจน อาจจะเพราะเสียใจที่ฆ่าลูกชายตัวเองไป หรืออาจจะกลัว กลัวอาถรรพ์กลัววิญญาณ
หรืออาจจะเป็นพลังของวิทยุเอง หรือลึกๆจึงตัดใจจากอำนาจที่มันเคยให้ไม่ได้
ก็เป็นไปได้ค่ะ แต่สุดท้ายเขาเลือกที่จะโทรแจ้งตำรวจแทนที่จะทำลายมันทิ้ง เหมือนทิ้งภาระเอาไว้
ซึ่งพอตำรวจมาสืบสวน ก็เจอเรื่องที่สยองกว่าเดิมอีก
เจออะไรอีกคะ
นอกจากศพยายทวดที่ถูกควักหัวใจหายไปเชื่อว่าเอาไปสังเวยวิทยุแล้วเนี่ย
หัวใจหายไปด้วย
ครับ และยังเจอศพคนไร้บ้านอีก3ศพในตู้เสื้อผ้าของเทอรี่ สภาพคือถูกรีดเลือดออกไปจนหมด
พระเจ้า นี่แสดงว่าเทอรี่ไม่ได้ใช้แค่เลือดตัวเองหรือเลือดแม่ แต่ยังฆ่าคนอื่นเพื่อเอาเลือดมาใช้อีกเหรอคะ
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ ตอกย้ำเลยว่าเขาทำเรื่องโหดเหี้ยมไปขนาดไหนภายใต้อิทธิพลของวิทยุ
พยายามหาทางเลี่ยงการทำร้ายตัวเอง แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นอยู่ดี
ครับ หลังจากเรื่องทั้งหมดทวดไบรอันก็ซึมเศร้าไปเลย ผู้เล่าเรื่องก็เลยต้องย้ายไปอยู่เป็นเพื่อน
แล้วกิจการร้านล่ะคะ
ปู่ของผู้เล่าก็มารับช่วงต่อครับ แต่ปู่ไม่เคยคิดจะใช้วิทยุนั้นอีกเลย จนกระทั่งมันตกทอดมาถึงรุ่นผู้เล่าเรื่องในปัจจุบัน
แล้ววิทยุเครื่องนั้นก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับ อยู่ที่ร้านนั่นแหละ ไม่ได้ถูกทำลาย ไม่ได้ถูกขายต่อ เหมือนเป็นมรดกต้องคำสาป
ประเด็นเรื่องภาระที่สืบทอดนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ของ แต่เป็นของที่มีอดีตดำมืดและอาจจะยังมีพลังอยู่
ใช่ครับ ปู่บอกกับผู้เล่าตรงๆเลยนะว่า พอร้านนี้เป็นของผู้เล่าแล้วเนี่ย การตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับวิทยุเครื่องนี้มันเป็นภาระของผู้เล่าเอง
เหมือนโยนระเบิดเวลาให้เลยนะคะเนี่ย
ชัดๆเลยครับ ซึ่งมันก็ทำให้มุมมองของผู้เล่าที่มีต่อวิทยุ มันเปลี่ยนไปเลย จากของเก่าธรรมดา กลายเป็นของสยองขวัญ
แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้นคืออะไรคะ
คือบางครั้งนะครับ เขาบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆออกมาจากลำโพงวิทยุ
เสียงคร่ำครวญ เสียงของใครคะ
อันนี้แหละครับที่เรื่องทิ้งท้ายไว้ให้คิด เป็นเสียงของลุงทวดเทอรี่ที่อาจจะถูกขังอยู่ในนั้น หรือเป็นแค่จินตนาการของผู้เล่าเองที่รู้เรื่องราวของมันแล้ว แล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมา
เป็นเสน่ห์ของเรื่องเล่าแนวนี้เลยนะคะ ที่มันกระตุ้นให้เราคิด ตั้งคำถามกับสิ่งที่มองไม่เห็น กับความกลัวในใจเราเอง
ใช่ครับ เรื่องวิทยุวิญญาณนี่มันเลยเป็นมากกว่าเรื่องผีผีสางๆนะครับ มันเหมือนเป็นอุทาหรณ์เรื่องความโลภ การเสพติดอำนาจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันซับซ้อนเมื่อเจอเรื่องแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อจริง ๆ ว่า ถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเราเป็นผู้เล่าเรื่อง เราจะทำยังไงกับวิทยุเครื่องนั้น
จะทำลายมันทิ้งไหม หรือจะเก็บมันไว้ เสี่ยงกับผลที่จะตามมาหรือเปล่า หรือจะแบกรับภาระความกลัวนี้ต่อไป
เป็นคำถามที่ตอบยากจริง ๆ ค่ะ ไม่มีคำตอบที่ง่ายเลย